มื่อนี้เฮาจะไปสักยาป้องกันโควิด19เฮาต้องเตรียมปืมสมโนครัวหรือว่าบัตรประจําตัวคลุงบ่ได้ัยาป้องกันโควิดอย่างนี้มันมากวดครับครับาก็มาักอบนี้ เราจะมานั uh, mm ่งทานแลวเพื been, h, ่อนจะหงไปท่ามประวัติของเขาว่าเคยเป็นผญาดย่างแดงเออได้เดือนนึงเขาอ็กมาสั่งไหมท่านหมอบอกว่าผู้ใดได้รับวัคซีนสับไปแล้วถ้าเกิดติดเชื้อโควิดมาจะปวดไน้ง่วยกาคนที่ปวดได้สัีเข้ห้องกวดบิ้งว่าเหา ขวด่าำประวัติว่าเคยเป็นปัญญา่างแด้ถ้าผ่านแล้วก็ไปกวดแท็กบึงตังท่งของเขาเนาะโอ้พ่อพ่อลูกฮันกับเป็นตังท่งวะเอ่อเป็นตังท่งพ่อมีอย่ยู่บ้านอะไรบ้านเกษีเยงแก้วก็ได้มามาพี เนงิบัตรยังยืนการรับวัคซีนกันพยาธิโควิดเนะซื่อซื่อ first name ทาวฟงสมุตรนามสกุลธรรมวงศ วันเดือนปีเกิดวันที่6เดือนสามจำนวนกร้อยเจ็ดสิบเก้าอายุสี่สิบสองปีที่ยูบ่บานนามอนเมืองเกษีเป็นเวียงจันทร์อันนี้มันบัตรบัตรยังยืนการทับวัคซีนกันพญานเนาะบัตรสักยาเนาะอันนี้วัคซีนโดสที่หนึ่งวัคซีนโดสที่สองบัีรควรหนึ่งเดือนเราจะได้มาสักใหม่เนะาะเราจะครบสองเข็มท่านควร หลังจากสั่งยาแล้วเพิ่นห้ามดื่มเหล้าหรือว่าดื่มเบียร์เนาะวันที่ห้าเดือนหกจังหัดสรเอ็ดเนาะวันนี้เราไปสักงเปนวันวันที่ห้าเดือนห้าจังหวัดสรเอ็ดวันนี้ข้อที่หนึ่งให้ท่านเก็บบัตรนี้ไว้ให้ดีและถือบัตรไปพร้อมทุกครั้งที่ไปรับวัคซีนข้อที่สองนะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัยาิิโควิด -19 และวัคซีนกันโควิด -19 ใได้ที่เว็บไซต์ www covid 1 9 gov la หรือโทรสาด้วน166หรือติดต่อระแนกสาธารณาสุขแขวงนครหลวงข้อที่3อาการข้างเคียงเบาบางอาจเกิดใดเส้นเจ็บไข้บวมแดงบริเวณสัก กลุณาไปพบแพทย์ยู่งหงม่อไก่บานคงทานในกรณีถ้ามีไข้แก้ยาวหรืออาดอาการผิดปกติภายล่างรับวัคซินกันพยาธิโควิด19เนาะข้อสุดท้ายถ้าเมนวาทานจะได้รับวัคซินถึงเมนวาทานจะได้รับวัคซินกันพยาธิโควิด19แล้วก็ตามท่านจำเป็น ตรงใดปฏิบัติตามการป้องกันพยาธิโควิด -19 คือเกาโดยใส่ผ้าอัดดังอัดปากในบ่อนที่มีคนหลายล้างมือให้ใส่สบู่ด้วยน้ำที่สะอาดและหักซาระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย1เมตรเนาะอันนี้เมน็นขอ้อข้อกำหนดของบัตรบัตรโควิด -19 เเนาะ ไอสุดท้ายนี่เราแม่นจำกาขคองสถานที่บริการเมื่อได้หบวัคซีนครบถ้าเมื่อเดือนเาไปสักยาครบส้อเข้มเนาะเขาจะมาจำการบนซีข้าวนี่เนาะบนซีข้าวนี้วันนี้เขามันครบเราบัตรตัวนี้เนาะบัตรตัวนี้เมื่อจำการนี่เราเขาท่อบัตรตัวนี้ไปไปทางเดอกระไดไปนครล่วงไปซีเดอร์แล้วเขาจะมากวดว่าแม่นเฮาได้สักวัคซีนครบแล้วเขาจี้ยนไปท่องเที่ยวอยู่อเมริกายุซีเดอร์กระได ถือว่าถือบัตรตัวนี้ไปเนาะถือว่าได้รับการสักยาวัคซีนครบแล้วอันนี้แม่บัตรค่ะบัตรยุ10ป